ไปฮู้ตื่นเต้น โคตรเท่ครับทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KAITOM KUNG กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิจกรรมเข้าใหม่อีกแล้ว ร้านค้าแห่งความมืดเห็นไหม ถ้าสุ่มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเหมา เหมาให้หมดเลย มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ไป ขายได้ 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 ห้าสิบ สำหรับร้านค้าแห่งความมืดของเรานะ ก็ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มจัดเลยไหมเนี่ย เป็นเพราะว่าคนเติมเยอะป่ะเลยได้ส่วนลดน้อย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ น่าเบื่อมาก เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้เป็นชุดเซตของผู้หญิงหรือของผู้ชายเนี่ย ต้องทำการซื้อเพชรให้ครบ ห้าร้อย เพชรก่อนเพื่อปลดล็อกในการซื้อชุดนี้ ชุดผู้หญิง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เพชร ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ชุดผู้หญิงนะ ก็สลับเป็นชุดผู้ชาย ราคาน่าจะเท่ากัน เพราะว่ามันก็เท่ดีนะ แต่มันหน้ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะ หน้ามันใส่หน้ากากเหรอ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าใครอยากได้ตัวปืนก็ซื้อไปนะ ก็คุ้มอยู่นะตัวปืนอะ ซื้อไปแล้วกัน ซื้อไปห้าอันก็พอ ใครอยากได้ชุดอะไรก็ซื้อ แต่ว่าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ตัวผู้หญิงก็ไม่ค่อยชอบเล่น ก็จะซื้อแต่ตัวผู้ชาย ซื้อแต่ชุดผู้ชาย กิจกรรมร้านค้าความมืดก็มีเท่านี้นะ ตัวอีโวก็ซื้อดีกว่า คุ้มดี โอเค อ่ะ ไปไปซื้อไปสามร้อยสามสิบเพชรแหละ <laughs> ลืมเลยซื้อตั๋วอีโวมาก็สุ่มไปเลย ได้โออิชิมาหนึ่งอันแล้ว แล้วก็ได้พิมพ์เขียวชุดมาแล้วหนึ่งอัน จัดไปอีกห้าครั้งไป ได้ไหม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  เฮ้ย ได้ตั๋ว ได้ตั๋วโออิชิว่ะ ได้หินแปลงร่างมาหนึ่งอัน โอ้ยได้อยู่ ไปอีกห้าครั้ง ขอพิมพ์เขียว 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 จะได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้ย ได้อันนี้อีกแล้ว หินแปลงร่าง ก็ได้อยู่นะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดอะ แลกได้ไหมอะ เอ้ย ได้สีเขียวได้เลยอะ ซื้อเพิ่มไหม เอาสีอะไรดี สีเขียวแลกได้เลยนะเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ สีเขียวแล้วกัน แลกสีเขียวแล้วกันเนาะ เท่อยู่นะ ไป ฮู้ ตื่นเต้น โคตรเท่ครับทุกคน ใส่ไปเลย นี่ นี่ เป็นไง เท่ไหม เท่ไหม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อๆไป คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหน บ๊ายบายค่ะทุกคน